สวัสดีปีใหม่นะครับนี่เลยนะครับ อัลติสไฮไลท์คันเด็ดเลยคันนี้ปี สิบแปด แล้วดูนะครับนี่ให้ดูนะครับรถสวยสภาพใหม่กริบแบบนี้ดูโครงสร้างเลยแกะให้ดูแบบนี้ทุกจุดเดิมๆนะครับรถเดิมสภาพดีบอกเลยว่าคันนี้ไม่มีชนไม่มีเฉี่ยวไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำนะครับไมล์เดิมไมล์แท้นะครับราคาดีไม่ถึง สี่แสน คันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดดูให้จบนะครับ สวัสดีครับใครที่หาอยู่นะครับรถสภาพสวยสภาพเดิมเหมือนใหม่ไมล์เดิมไมล์แท้นะครับนี่คืออัลติสนะครับที่ขายดีตลอดกาลและสีนี้หายากด้วยปกติเจอสีพื้นคือสีบรอนซ์เงินใช่ไหมครับวันนี้เอาสีเป็นสีดำนะครับเรียกว่ามีคันเดียวแล้วในร้านในบริษัทเรานะครับมีคันเดียวเท่านั้นสภาพสวยสภาพเดิมแบบนี้นะครับสวยเดิมน่าใช้นะครับมาพร้อมกับตัวรถนะครับที่ในเรื่องของเนี่ย สมรรถนะดีนะครับและเป็นเกียร์ออโต้นะครับไมล์เดิมไมล์แท้สีดำปี สิบแปดโฉม minor change แบบนี้นะครับ ประวัติดีเคดีก็ฟรีดาวน์ได้นะครับและที่สำคัญนะจะซื้อเงินสดก็ได้จะดาวน์ก็ได้จะผ่อนได้หมดเลยนะครับผ่อนได้ตั้งแต่ สี่ ปี ห้า ปี หก ปี เจ็ด ปีสูงสุดนะครับใครสนใจคันนี้บอกเลยว่ามีโปรดีๆให้นะครับและที่สำคัญเดี๋ยวผมพาดูรอบคันรถสภาพใหม่กริบเลยนะครับเอาเข้ามาไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับล้างน้ำเปล่าแล้วก็เตรียมถ่ายได้เลยนะครับพอบอกเลยไม่ต้องเก็บรายละเอียดเลยนะครับรถสภาพสวยสภาพเนียบมากนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวรถนะครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะครับกระจังหน้าโครเมียมสองชั้นไฟหน้านะครับ multi-reflector แบบปลายดาบซามูไรนะครับทะเบียน ห้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ ทะเบียน ห้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับแล้วก็กันชนหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับสวยเดิมนะครับตัวนี้เป็นโฉม minor change โฉมสปอร์ตโฉบเฉี่ยวน่าใช้นะครับสันคมด้านข้างสภาพชัดเจนนะครับไฟหน้าเดิมๆไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับข้อดีของอัลติสนะรุ่นนี้นะครับประหยัดน้ำมันนะครับ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กิโลลิตรนะครับการขับขี่เนาะแล้วก็ขับทางไกลสบายขึ้นเขาขึ้นดอยสบายเลยนะครับนั่ง สี่ห้า คนสบายนะครับแล้วก็ ในเรื่องของการดูแล service นะครับถูกด้วยนะครับศูนย์บริการทั่วประเทศนะครับอะไรหาง่ายที่ไหนก็มีตามอู่ก็มีนะครับซ่อมได้ทุกที่เลยนะครับและเป็นรถที่เครื่องอึดถึกทนนะครับไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับเครื่องอึดถึกทนมากนะผมบอกเลยนะ ปัญหาน้อยนะครับแล้วบอกเลยว่าอะไรก็ถูกนะครับการ service เข้าศูนย์เข้าอู่ทีก็น้อยถูกด้วยนะครับอ่ะแล้วดูกันต่อนะครับ แม็กแท้แม็กเดิมโรงงานแม็ก two-tone แบบนี้ล้อหน้าดิสเบรกนะครับอ่าได้ดิสเบรกระบบเบรก เอ บี เอส สี่ล้อนะครับยางปียี่สิบสองนะครับยางปียี่สิบสองนะครับสันคมชัดเจนตัวเครื่อง Dual วี วี ที ไอ นะครับกระจกมองข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะครับปรับพับไฟฟ้านะครับนี่สภาพเดิมๆนะครับภาษีพรบไม่มีขาดต่อให้ครบแล้วนะครับ และที่สำคัญเพิ่มความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวคือติดกรอบโครเมียมตรงขอบกระจกมาให้ด้วยครบเลยนะครับ และดูนะเสา B นะครับเสา B สภาพเดิมนะครับหัวนงหัวน็อตเดิมๆไม่แกะไม่ไขไม่ขยับรถปีสิบแปดนะครับนี่ปีผลิตถูกต้องแผ่นเพจต้องอยู่ครบแบบนี้นะครับนี่เดิมสภาพดีนะครับ ด้านในนะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังนะครับสีเบจตัดคอนโซลสีดำนะครับเกียร์ ซี วี ที นะครับเกียร์ ซี วี ที นะครับ เบรกมือ manual อ่าคอนโซลสีดำตัดกับสีเบจนะครับแอร์แบ็กมีถึงเจ็ดใบนะครับ รถสวยสภาพดีเดิมๆนะครับเม็ดโอเป็นอาร์สปอตนี่แกะดูนะครับต้องแกะดูทุกจุดแบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมเม็ดอาร์คชัดคมทุกจุดทุกเม็ดนะครับเดิมๆแบบนี้นะครับรถน่าใช้นะครับรถน่าใช้เกียร์ออโต้นะครับโครงสร้างเดิมแท้ทุกเม็ดทุกจุดนะครับนี่เดิมๆนะครับสภาพเดิมสภาพสวยนะครับสภาพเดิมสภาพสวยนะครับเสาซีด้านหลังนะครับเสาซีด้านหลังเนี่ย เรียกว่าเดิมเลยเบาะหนังเห็นไหมครับเบาะหนังเอ็นเอ็นเรียกว่าเอ็นประมาณสามสิบองศาเนาะนั่งสบายนะครับไม่ใช่เบาะตั้งเก้าสิบตั้งฉากเห็นไหมอันนี้นั่งสบายนะครับแล้วก็ได้สีเบจสภาพคือสีโทนสว่างตัดกับสีดำนะครับโครงสร้างเสาซีนะครับด้านหลังเห็นไหมเดิมๆนะครับแกะดูนิดนึงนะครับนี่เห็นไหมเมนูเป็นอาร์คเนี่ยหูคุมหัวคล้องเนี่ยไม่บิดไม่งอนะครับไม่มีชนแน่นอนแบบนี้นะครับเป้การันตีให้นะครับบริษัทเราการันตีให้เลยรถเราขายเกรด เอ เท่านั้นนะครับอ่ะสภาพสวยสภาพเดิมนี้นะครับเรียกว่าตรวจเช็คให้ละเอียดทุกจุดเหมือนลูกค้ามารับชมเองที่บริษัทนะครับบอกเลยว่าดูในคลิปกับดูรถจริงไม่ต่างกันนะครับไม่ต่างกันนะครับอ่าแล้วก็ด้านท้ายนะครับฝาท้ายเป็นแบบเปิดไฟฟ้าได้แบบนี้นะครับอ่าไฟท้ายหรือบอกเป็น แอล อี ดี นะนี่ แอล อี ดี Light Guiding เวลาเหยียบเบรกนะครับแดงชัดแดงชัดเจนนี้เห็นประมาณร้อยกว่าเมตรอ่ะ ร้อยกว่าเมตรก็คือเห็นอยู่แล้วถ้าเป็นกิโลก็เห็นชัดเจนนะครับ ด้านในนะครับตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่าโปร่งๆกว้างๆนะครับสี่ร้อยสี่สิบห้าลิตร ตัวถังบอดี้โครงสร้างสภาพเดิมนะครับอ่าสภาพเดิมๆเลยนะครับ ตัวถังบอดี้โครงสร้างสภาพเดิมนะครับแล้วก็ซีลต่างๆก็เดิมเช่นกันนะครับนี่เดิมนะครับซีลเดิมสภาพดีนะครับ คันนี้บอกเลยว่ายังโสดยังว่างนะครับสนใจโทรมาที่หาโทรมาหาเป้ได้เลยนะเบอร์ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับสีดำบอกเลยว่าหล่อมากนะครับล้อหลังก็เป็นดิสเบรกนะครับเป็นดิสเบรกล้อหน้าก็ดิสเบรกนะครับอ่ะแล้วก็ด้านในผมลืมบอกว่าตัวนี้จะมีพวก smart entry ให้นะครับตรงนี้เนาะสองขีดนี้นะครับเอาไว้แตะล็อกรถหรือปลดล็อกหรือปลดล็อกได้นะครับอ่ะด้านในดีไซน์สวยพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ control ง่ายนะครับนี่สภาพเดิมแบบนี้หุ้มหนังอย่างดีเกรดใหม่ๆเลยไมล์แค่แสนเดียวนะครับไมล์แสนเดียว push start ได้มาครบกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับอ่ะ คราวนี้นะครับเดี๋ยวเหยียบเบรกแล้วกด push start ให้ดูตรงนี้ปุ๊บ อ่าสตาร์ทให้ดูเลยนะครับ ไมล์แสนเดียวนะครับรถเนี่ยรอบคงรอบเครื่องไม่สวงสวิงเลยนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้ครบนะครับอ่าใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ก็มีครบพร้อมแอร์เย็นฉ่ำนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะสภาพสวยเดิมนะครับสภาพสวยเดิมนะครับหัวเกียร์หุ้มหนังยังดีนะครับเป็นแบบ Sequence Shift นะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยสภาพเนี่ยสมรรถนะดีนะครับสมรรถนะดีนะครับ ไฟเราลงไลท์ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับสภาพสวยเดิมนะครับสภาพสวยเดิมนะครับโครงเครื่องอะไรพวกนี้ทำงานปกติทุกอย่างเลยนะครับ ใครสนใจนะครับคันนี้ก็ติดต่อมาหาไปได้ผ่อนอยู่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ เจ็ดพัน กว่าประวัติดี เคดีฟรีดาวได้นะครับอาทิตย์นะครับคันนี้เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เปิดมาหน้าเครื่องนะ ตรงนี้ก็ตรวจสอบให้นะครับ ฝาฝาโครงฝาเครื่องเนี่ยก็เดิมๆนะครับสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับ อยู่ครบนะครับอ่านี่คือฝาเดิมฝาแท้นะครับ ฝาเดิมฝาแท้นะครับหัวกะโหลกตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมหัวกะโหลกเดิมนะครับ ถ้ามันตรงนี้มันหายไปอ่ะแสดงว่าอาจจะเคยชนมาแล้วก็ตีคืนเนาะเอามาแบบทับซ่อมอ่ะแต่นี่คือเดิมแท้แบบนี้นะครับ อันนี้เดิมหัวของน็อตไม่มีแกะไม่มีไขแก้มเดิมนะครับ สาม แอล สาม อาร์ อยู่ครบนะครับ สาม แอล สาม อาร์ อยู่ครบคานงคานหน้าเดิมนะครับ ไม่คดไม่งอรถไม่มีชนนะครับ นี่เดิมๆเห็นไหมครับ สภาพเดิมพร้อมใช้เลยนะครับ สาม สาม พี อยู่ครบ สาม อาร์ อยู่ครบ ซีลตัวถังก็สภาพเดิมนะครับ นี่สภาพสวยแบบนี้นะครับใครสนใจ อัลติส คันนี้นะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ได้ปี สิบแปด นะครับ ปี สิบแปด โฉมไม่ได้เชนไปใช้เลยนะครับ รถสวยโครงสร้างเดิมแบบนี้ก็ไม่อยากให้พลาดกันนะครับ บอกเลยว่าประวัติดี เค ดี ฟรีดาวน์ได้มีโปรให้ด้วย ลูกค้าคนไหนที่สนใจนะครับ ตัว อัลติส คันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่ายังโสดยังว่างนะ ยังไม่ติดจองนะครับ บอกเลยรีบเลยนะครับ เพราะเซลล์ สี่สิบ คนแย่งกันขายนะครับ รถคันเดียวนะที่เป็นสีดำแบบนี้หายากสภาพเหมือนใหม่ป้ายแดงนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ผ่อนได้หมดเลยนะครับ มีบริการนะครับเซ็นถึงหน้าบ้านนะเซ็นถึงหน้าบ้านเลยนะครับทำสัญญาถึงหน้าบ้านสนใจคันนี้แอดไลน์มาทักมาได้นะครับ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับตัวรถ อัลติส หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สิบแปด นะครับ ภาษีพรบต่อให้ฟรีไม่มีขาดนะครับจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ และก็ถ้าอยากดูรถตัวจริงนะครับ มาดูได้ที่เสรีไทย หกสิบแปด กรุงเทพนะครับ บอกเลยรถเราสต็อกโคตรเยอะนะครับ นี่นี่คือตอนสิ้นปีปีใหม่นะครับ ก็รถเยอะแน่นอนนะครับ และรับประกันเลยว่าลูกค้านะครับได้รถสวยถูกใจนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนมาหาเรานะครับ ครบจบในรถใช้ทุกคนนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆในวันปีใหม่นะครับ สวัสดีครับ